ปิ้งปองทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอไม่ได้มารีวิวขนมปังนะ แต่จะมาแชร์เคล็ดลับเทคนิคเฉพาะตัวนะ แต่อยากบอกต่อเพื่อนๆทุกคนนะคะ เผื่อใครอยากไปทำตามก็ขอให้สำเร็จสมหวังปังปุริเย่กันไปเลยนะ พรุ่งนี้วันศาสตร์จีนแม่หมอก็จะไหว้อยู่แล้วเป็นปกติเนาะ แต่วันนี้อยากไหว้อะไรเพิ่มเติมเสริมเป็นพิเศษนิดนึง แม่หมอก็เลยขอเลือกเป็นขนมปังไส้ทะลักนะคะ ขนมปังไส้ทะลักสื่อถึงนัยยะอะไร ขนมปังเนาะ ความปัง ความสำเร็จ เปี้ยงปัง ปังปัง อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ความนิ่มของขนมปังอะค่ะ ความนุ่มนิ่มของขนมปังก็สื่อถึงว่าความสำเร็จได้มาอย่างง่ายดาย ไม่ลำบาก ทำอะไรก็สำเร็จอย่างง่ายดาย ความที่ไส้ทะลักไส้ล้นเนาะ ก็คือความที่เงินทองไหลมาเทมาอย่างล้นเหลือ ออเดอร์ไหลมาเทมาอย่างล้นเหลือ ความสำเร็จไหลมาเทมาอย่างล้นเหลือ อย่างทะลักทลายเลยอะไรแบบนี้เนาะ ก็เป็นเคล็ดลับส่วนตัวนะคะ ใครจะนำไปใช้ได้เลยยินดีนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสำเร็จสมหวังปังปุริเย่กันไปทุกคน แล้วก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมาค่ะ